Do you pledge to love and respect Chloe, to share your life and dreams with her, and to create a home with her that is a place of love, happiness, commitment, and growth? I do. ทักปุ๊บจองปั๊บคิวไม่มีหลุดแน่นอนเพราะปิ่นไม่ได้เป็นแค่พิธีกรแต่เป็นเจ้าพิธีที่คอยดูแลทุกช่วงเวลาสำคัญของบ่าวสาว you, you well. แม้ปิ่นจะยังไม่เคยแต่งงานเองก็ตามแต่ปิ่นอยู่กับบ่าวสาวมาแล้วกว่าร้อยคู่รู้ทั้งคิวพิธีรู้จังหวะต่างๆว่าบ่าวสาวและแขกต้องการอะไร ปิ่นจึงเป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอย as, ออ currently. สพอร์ตเขียงท้างให้งานราบรื่นอบอุ parsley, ่นแล้วก็มีโมเมนต์ที่น่าประทับใจนี่ละมั้งทำไม่าวสาวถึงมักจะแนะนำปิ่นให้กับเพื่อนๆและคนใกล้ตัว Shower them with love give your blessing through this beautiful flower petal let's celebrate their new journey together and this is Mr. and Mrs. Kwon. เชิญค่ะคุณพ่อยันน้ำมาหันน้ำมายิ้มดิโอเคค โอเคนดาโอเคเนเอนที่เซ็นหน่อยที่เซ็นบาสาวหน่อยอโอเคแล้วก็ push them to kiss าวสาว kiss เออ Can I have the music to be louder ขอเพลงดังขึ้นนิดนึงนะคะ Alright everyone and now to the happily ever after for Ploy and William เลยค่ะ l o o t c h o e l e c h other ถ้ากำลังหาพิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพคิดถึงปิรัตนะคะ